สิ่งที่ถือว่าใกล้บ้านคือเรื่องของแฟรนไชส์แฟรนไชส์นั้นมีบทบาท เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตปัจจุบันของเรามากขึ้นเมื่อความสะดวกนั้นเราต้องการมากขึ้นเพราะการพัฒนาของสังคมนั้นสูงขึ้นฉะนั้นวันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่าแฟรนไชส์นั้นก็คือร้านที่เรียกว่าให้ความสะดวก หรือให้สิ่งที่เรียกว่าเราอยากจะได้นั้นง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ราคาถูก อนาคตของธุรกิจแฟรนไชส์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอาเซียนของเรานั้นตลาดใหญ่ถึง600ล้านคน วันนี้ประเทศข้างบ้านของเราโดยเฉพาะประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือกำลังพัฒนาถือว่าโอกาสที่จะทำธุรกิจทางแฟรนไชส์นั้นมีมากเหลือเกินตอนนี้ประเทศที่ประสบความสำเร็จทางด้านแฟรนไชส์มากที่สุด ก็คงเป็นอเมริกานะครับอเมริกาเป็นผู้นำทางด้านนี้การที่อเมริกานั้นมีเรื่องราวของ แฟรนไชส์เยอะขนาดนี้ก็เป็นเพราะนั่นคือพฤติกรรม นั่นก็คือโครงสร้างของสังคมในปัจจุบันและในอนาคตนั้นจะยิ่งเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ครับ และก็ที่สำคัญคือว่าวันนี้ถ้าแฟรนไชส์ในประเทศไทยเรามาดูกันนะครับว่าเรามีถึงตั้ง570 รายเลยทีเดียวเป็นของคนไทยประมาณสัก427 รายแล้วเป็นของต่างชาตินั้นประมาณ43 รายมีมูลค่าถึง 168,000 ล้านบาทนั่นก็คือสะท้อนให้เห็นนะครับว่าโลกนั้นต้องการความสะดวก โลกนั้นต้องการสิ่งที่มีคุณภาพดีแล้วโลกนั้นต้องการของที่มีราคาไม่แพงตรงนี้แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจแฟรนไชส์ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ในบ้านเรานั้นก็คือเรื่องว่าความสะดวก ความง่ายและก็ความมีคุณภาพครับ นั่นก็คืออนาคต ของธุรกิจ ที่ผมอยากจะเสนอนะครับว่าข้างบ้านเราไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็แล้วแต่วันนี้นั้นก็เหมือนกับเราในสมัยเมื่อ10 20 30 ปีก่อนนู้นฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรานั้นหันกลับมาทำสิ่งที่เราได้เดินผ่านมาแล้ว 20-30 ปีของคำว่าแฟรนไชส์เข้าไปสู่ ประเทศข้างๆบ้านของเรา ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าธุรกิจแบบนี้นั้นจะต้องประสบความสำเร็จ และที่จะเห็นได้ง่าย ๆเลยนะครับ ว่าการเติบโตของทางด้านพวกร้านสะดวกซื้อเหล่านี้นั้นโตกันทุกปีครับ เติบโตกันอย่างมหาศาลเลยทีเดียว แล้วทำไมถึงเติบโต เพราะว่าตลาดสนใจ แล้วตลาดต้องการ นั่นก็คือความสำเร็จของทางด้านแฟรนไชส์วันนี้คนไทยเรานั้นก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปไกลกว่าประเทศข้างบ้านเราเยอะ เราวันนี้มีประสบการณ์เรื่องทำแฟรนไชส์ ทำไมล่ะครับ เราไม่ใช้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งอีก2 ปีข้างหน้านั้น ไม่มีเขตแดน ไม่มีพรมแดน เราจะใช้ตรงนั้นมาสร้างแฟรนไชส์จากประเทศไทยของเราเข้าไปสู่ข้างบ้านได้ยังไงครับ